สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านHaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับวันนี้นะครับเราตามเจ้ารอกหยดน้ำนะครับกระแสเดือดแห่งปีนะครับมาแล้วนะครับกับเจ้า Gmax กัปตัน ตัวนี้นี่มากี่พันตัวก็ไม่พอขายนะครับรอบนี้ผมได้แบ่งมาแค่100 กว่าตัวนะครับฉะนั้นใครช้านี่อดแน่นอนนะครับปีหนึ่งมันมาแค่ครั้งเดียวนะครับกับเจ้า Gmax กัปตันนะครับชุดแต่งเป็นสีดำทองนะครับเรียกว่าแต่งซิ่งเต็มระบบมาให้เลยนะครับแขนเคปล่าแต่งนะครับดาวแต่งเคปล่านะครับมีกิ๊กเสียงด้านในนะครับเรียกว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับฝาครอบนวงแต่งนะครับสีดำทองนะครับ knob ดำทองนะครับ body จะเป็นสีควันบุหรี่นะครับเน้นแบบเท่ๆนะครับ spool ก็เป็น spool ทรงกลางนะครับไม่ตื้นแต่ไม่ลึกนะครับคือเน้นใช้งานครอบคลุมนะครับตัวนี้เน้นใช้งานครอบคลุมนะครับ รูเกียร์สายนะครับขนาดใหญ่นะครับทำให้เราส่งเหยื่อได้ไกลขึ้น นะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับก็เรียกได้ว่ามือใหม่ตีได้นะครับ 100% หลับตาตีได้เลยนะครับแต่ต้องเอาไปฝึกนะไม่ใช่เดินมาปุ๊บเคลี้ยงได้เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องเนาะมา 11 ลูกปืนบวก 1 ตลับนะครับหรือ 12 ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนั่นแหละนะครับผ้าเบรกเป็นคาร์บอนครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับผ้าเบรกคาร์บอนพลังเบรกถึง6กิโลก็เรียกได้ว่าชะโดนี่งัดสบายครับปลาช่อนนี่กระเด็นขึ้นมาเลยนะครับใครที่มองหารอกแบบเน้นใช้งานครอบคลุมนะครับไว้ลุยๆราคาไม่แรงนะครับ นะสายช่อนบุฟเฟ่กระพงบุฟเฟ่นะครับหรือว่าใครที่จะเอาไปปั่นพวกบัตรเบสกบกระโดดกบขาเตะนะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่คุ้มมากและสวยมากน้ำหนักผมลืมพูดไปได้ไงครับน้ำหนัก190 กรัมครับ190 กรัมนี่ ผมมีสตีทตัวเก่าอยู่นะครับน้ำหนักเท่ากันเป๊ะนะครับตัวนู้น 20,000 กว่าครับตัวนี้ไม่ถึง 2,000 ก็ใครที่มองหารอกเทพๆสักตัวนะครับเน้นไว้ใช้งานลุยๆนะครับผมแนะนำตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าคุณภาพเขาเนี่ยคับแก้วจริงๆนะครับ แค่ชุดแต่งความจริงแค่เฉพาะชุดแขนมันเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณนัก990และยังไม่รวมดาวแต่งอีกประมาณ250ฝาครอบอีก250นะแค่นี้มันก็ 1,500 แล้วครับโอ้โหแค่นี้ก็เกินคุ้มแล้วนะผมมีเข้ามาซ้ายและก็ขวานะครับฉะนั้นใครที่เป็นสาวก Gmax นะครับหรือว่าตามหามาตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ห้ามพลาดนะครับ รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าปีหนึ่งมันมาครั้งเดียวนะครับฉะนั้นอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ราคาเดิมนะครับผมจัดให้ราคาเดิมนะครับ 1,990 บาท 1,990 บาทบวกค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทยนะครับ50 บาทเท่านั้น นะ ค่าส่ง EMS 50 บาททั่วประเทศไทยนะครับใครช้าหมดนะครับผมบอกได้เลยว่าเกินคุ้มจริงๆนะครับไม่อยากให้พลาดนะโอเคก็วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับทักมาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับอย่าลืมแจ้งแอดมินด้วยนะครับว่าจะเอาซ้ายหรือเอาขวา นะเพราะว่า บางคนถามมีรอก Gmax ไหมหายไปชั่วโมงนึงมีหมุนซ้ายไหมกลับมาอีกทีหมดไปแล้วนะครับก็ฉะนั้นรีบหน่อยละกันนะครับมันได้มาน้อยนะครับมันได้มาน้อยนะครับ ไม่อยากบอกเลยนะว่าเฉพาะคนจองอย่างเดียวนี่ก็กดไปจะเกินครึ่งแล้วนะครับเฉพาะคนที่จองผมไว้นะครับกดไปก็จะเกินครึ่งแล้วฉะนั้น ใครตามหาอยู่ผมแนะนำว่าต้องรีบสุดๆนะครับรีบสุดๆนะโอเคงั้นก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ